สินเชื่อบัตรกดเงินสด กู้ง่าย อนุมัติไวจะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกัน
อยากจะหาสินเชื่อบัตรกดเงินสดสักตัว ใช้ในยามฉุกเฉิน มันก็มีอยู่หลายตัวแต่ต้องระวังอาจจะถูกหลอกให้กู้และเสียดอกเบี้ยแบบแพงๆ หรือไม่ก็อาจจะถูกหลอกให้เราโอนเงินก่อน จงจำไว้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้มิจฉาชีพอย่างแน่นอน อย่าไปหลงกลโอนเงินให้ก่อนเด็ดขาด แต่สินเชื่อบัตรกดเงินสดที่จะมารีวิวในวันนี้ถูกกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะดอกเบี้ยไม่เกินที่กฎหมายกำหนด กู้ง่ายอนุมัติไวจะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆ ทั้งเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่ออย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีสินเชื่อที่จะมารีวิวนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ และสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือสินเชื่อ
บัตรกดเงินสด KTC Proud ดอกเบี้ยต่ำสุด 19.99% ต่อปี อนุมัติไวใน 30 นาที มาดูทางด้านจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้กันนะครับ เงินเดือน 12,000 บาทก็สามารถสมัครได้นะครับ สมัครง่ายไม่ต้องค้ำนะครับ รับเงินไวอนุมัติภายใน 30 นาทีเพียงสมัครออนไลน์ด้วยตนเองนะครับ เวลาตั้งแต่ 8.00 น. ถึง 19.30 น. นะครับ และใช้บริการเบิกถอนเงินก้อนแรกได้เลยทันทีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีและค่าธรรมเนียมในการเบิกถอนเงินสดนะครับ แบ่งเบาภาระชำระเต็มจำนวนหรือชำระขั้นต่ำ 3% แต่ไม่ต่ำกว่า 300 บาท มาดูทางด้านรายละเอียดของสินเชื่อกันนะครับ บัตรกดเงินสดนะครับ KTC Proud นะครับ เป็นทั้งบัตรกดเงินสดและก็บัตรผ่อนสินค้านะครับ 1. สามารถรูดซื้อช็อปสะดวกทั้งร้านค้าและช็อปออนไลน์ได้ทั่วโลก พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทั้งปี 2. โอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน KTC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง รับเงินทันที 3. กดเงินสดที่ตู้ ATM ทั่วไทยฟรีค่าธรรมเนียม 4. ผ่อนสินค้าใช้บัตรผ่อนสินค้าและบริการด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานสูงสุด 24 เดือน เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครกันนะครับ สัญชาติไทยอายุ 20 ปีถึง 60 ปีนะครับ รายได้ขั้นต่ำ 12,000 บาทต่อเดือนนะครับ อายุการทำงาน 4 เดือนขึ้นไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานนะครับ ส่วนทางด้านเอกสารการสมัครนะครับ 1 เลยนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2 หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ สลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ ฉบับจริงนะครับ 3 นะครับสำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลังนะครับ 6 เดือนชื่อผู้กู้นะครับสำเนา 4 นะครับสำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีที่ต้องการรับเงินโอนก้อนแรกนะครับ เฉพาะบัญชีที่มีชื่อผู้กู้เท่านั้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ขอเตือนอยู่อย่างนะครับ ไม่กู้มาเยอะนะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ๋า